When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall.
อันนี้เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งอะค่ะ ที่อยู่ในสนามกอล์ฟอะค่ะ เป็นกาแฟ บ้านอินทนินนะคะ Coffee and Tea อะค่ะ by บ้านอินทนินนะคะ ก็เป็นจุด checkpoint เป็นของอดีตท่านผู้ว่าราชการนะคะ ท่าน ธานีอินทเสนนะคะ ก็บรรยากาศก็คือจะสบายบ้านๆแบบ อากาศดีค่ะ แล้วก็ จะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวอะค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีแบบ พิเศษลูกค้าพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเปิดต้อนรับอยู่วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ ลูกค้าเกาหลีชอบมาเป่าแฟกเป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี้
อุ้ยคนชอบถ่ายรูปนี่ต้องมาเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรอร่อยบ้างคะที่นี่
ให้แม่นายแนะนำพอดีที่เขามาถ่ายสกู๊ปชีวิตแล้วก็ แนะนำร้านว่าเมนูอะไรของคุณแม่ที่แบบขึ้นชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเมนูที่ขึ้นชื่อเหรอคะเอาตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ อ่าค่ะ
อเมริกาโน่ร้อนค่ะเพราะว่าสูตรทางร้านเราเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น
อเมริกาโน่ร้อน ค่ะ
อเมริกาโน่ปกติก็คือกาแฟกับน้ำที่มีปริมาณมากใช่ไหมคะแต่ของเรานี่อัดออกมาจากเครื่องโดยที่จะมี
ใช่ ค่ะค่ะได้
crema ก็คือครีมของกาแฟ
ค่ะ
จะไม่เหมือนที่อื่นอันนี้คือ
สูตร signature ของร้านแล้วถ้าสมมุติว่าคนไม่กินกาแฟอย่างเงี้ยคะคุณแม่คะ
signature ของร้าน <laughs> ค่ะ ก็มี เครื่องดื่มชนิดอื่นก็มีชาไทยชาเขียวนะคะนมชมพู นมสดนมชมพูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีโกโก้ค่ะ
ปกติก็ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่9โมงจนถึง5โมงเย็น
5 โมงเย็นหยุดวันอาทิตย์
ค่ะ จะหยุดวันอาทิตย์1วันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ ของเอานมชมพูค่ะแม่
ปล่อยให้ LDL สูงนานวันเข้า
เหมือนเดิม
หลอดเลือดจะตีบเหมือนสายยางถูกบีบความดันจะสูงขึ้น
อันนี้ค่ะมีเรามีนะคะเราก็จะมี
LDL ซึ่งมีโมเลกุลเล็กๆ
อเมริกาโน่นะ
จะสามารถไปลดการพอกเกาะของไขมันตามหลอดเลือดได้นะคะ
เท่านั้นเองนะคะเย็นนะคะ
เพิ่ม HDL สูงจึงช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและ
เพราะเจ้าของบ้านดื่มทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ไปไหนก็ต้องพกไปด้วย
แพทย์จึงแนะนำให้ลด LDL ตัวร้ายและเพิ่ม
น้องแอลนมชมพู
นมชมพูพี่อ้อมเอาอะไรเอาที่มันไม่ใช่กาแฟ
HDL ตัวดีแต่จะทำอย่างไร
สวัสดีค่ะสมาชิก ลานพิกุลทุกท่านนะคะ หนูชื่อรัชนีพรโนกาศอะค่ะ รหัส 4209164อะค่ะ
อันนี้ ชาจีนนะคะ
ก็
เป็นชามาจากใบชาค่ะ
หลังจากที่หนูจบ
อันนี้หอมหอม่
ที ศิริราชแล้วก็ใช้ทุนอยู่
หอมและชื่นใจ
2 ปีพอดีเลยค่ะ
เป็นเครื่องดื่มร้อนนะคะ
ที่ วอร์ด RCU กุมารนะคะ ตอนนั้นพี่ตุ้มจินตนาค่ะ เป็นหัวหน้าวอร์ดค่ะ ก็พี่ๆที่ RCU ก็ให้จบ ศิริราชก็หลังจากใช้ทุนเสร็จ 2 ปีอะค่ะ ก็ได้จากประสบการณ์ก็คือเหมือนพี่ๆทุกคนนะคะศิริราชก็พี่ๆน่ารัก แล้วก็ทุกอย่างก็แบบ ก็ดีแต่ตอนนั้นคือมีปัญหาคือแบบเรื่องขึ้นเวรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เริ่มมองหาแล้วว่าเราอยากทำอะไรชีวิตเราต้องการอะไร ตอนนั้นก็ยังไม่รู้อะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้ขึ้นเวรเราก็เลยแบบเปลี่ยนชีวิตตอนแรกก็คือจะไปที่ออสเตรเลียค่ะ ไปเรียนภาษา แต่ตอนนั้นมีญาติอยู่ที่ฝั่งอเมริกาค่ะ ก็เลยเข้าโครงการ Au Pair ค่ะ ก็เหมือนไปอยู่กับ host family แล้วก็อยู่ที่อาริโซนาค่ะ1ปีที่นั่นนะคะ หลังจาก1ปีเสร็จแล้วก็กลับมาเมืองไทย ตอนนั้นก็ทำงานเป็นพาร์ทไทม์อยู่โรงพยาบาลเอกชนก็ โรงพยาบาลนนทเวชหรือว่าทำอยู่ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ที่อาจจะไม่ผิดอยู่ประมาณ 6 เดือน หลังจากนั้นก็เพื่อน เพื่อนที่ยังไม่กลับอะค่ะ ก็มีเพื่อนสนิทอะค่ะอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ ก็เลย apply ที่เรียนภาษาที่LaGuardia College ค่ะที่นิวยอร์กค่ะ ก็อยู่ที่นิวยอร์กหลังจากที่ อยู่นิวยอร์ก เกือบประมาณเกือบ 5 ปีอะค่ะ หลังจากที่qualify ภาษาเริ่มรู้เรื่องแบบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นก็มีความคิดก็จะสอบ NCLEX อยากทำงานพยาบาลที่นู่นนะคะ ก็อยู่qualify เอกสารอะไรเรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นตอนสุดท้ายที่จะสอบแล้วอะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อไม่อยากให้อยู่ที่นู่น เพราะว่าเป็นลูกสาวคนเดียวก็เลยอยากให้กลับมาอยู่ที่ไทยอะค่ะ แล้วก็เราก็เลยไปเรียนทางด้าน Child Care Development นะคะที่ New York University อะค่ะ ก็คือเรียนจนจบแล้วก็ กลับไทยมาหลังจากกลับไทยมาแล้วแอลก็เริ่มงาน ก็ไม่อยากทำงานโรงพยาบาลอีก ก็ตอนแรกก็คือไปสมัครที่บำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์เขาก็บอกว่าโอเคไม่อยากขึ้นเวรเขาก็บอกว่าอยู่ในศูนย์ของ Health Check Up ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสอบสัมภาษณ์อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอะค่ะ แต่ว่าก็เลยบอกว่ามันยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ตัวเองอะค่ะ ก็เลยแบบ พอดีมีเพื่อนทำงานเพื่อนสนิทเลยอะค่ะทำงานอยู่ที่บริษัทประกันนะคะของบริษัท AIA เพื่อนก็ชวนไปทำที่ AIA อยู่ได้ประมาณ 1 ปี แต่ AIA นี่เป็นอยากจะบอกว่าเป็นที่ที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ เยอะมากก็คือเพราะว่าเป็นรุ่นพี่จาก พยาบาลศิริราชอะค่ะเกือบทั้งนั้นนะคะที่ทำงานอยู่ข้างในอะค่ะทำงานที่ AA ประมาณปีหนึ่งอะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ย้ายมาทำของโรงพยาบาลกรุงเทพศูนย์วิจัยอะค่ะก็อยู่ในเครือดูแลเรื่องค่าแพทย์ดูแลประกันทั้งไทยทั้งต่างชาติแล้วก็ดูแลเรื่องความเหมาะสมของการใช้ทรัพยากรทางการแพทย์ว่ามันเหมาะสมกับราคาไหมแล้วก็ค่าแพทย์มี over treatment ไหมดูแลทุกอย่างในส่วนของตรงนี้ค่ะประสบการณ์ที่ได้มาค่ะ แต่หลังจากที่อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพประมาณ เกือบ2 ปีอะค่ะแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่จะเปิดสาขาแอลก็เลยทำเรื่องขอย้ายอะค่ะขอทำเรื่องขอย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่เชียงใหม่อะค่ะแล้วก็อนุมัติแต่ว่าช่วงอนุมัตินะคะแอลก็เริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหาสุขภาพตอนนั้นก็คือแบบว่าป่วยบ่อยไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหลายอย่างเข้ามาในชีวิตแล้วก็ช่วงนั้นก็คือแฟน มาเปิดคลินิกก่อนนะคะตอนแรกที่เรามาเปิดคลินิกก็คือใช้ทุนค่อนข้างเยอะแต่ก็ดีที่ว่าทุนอะเป็นของพ่อแม่แล้วก็คือเป็นของพวกป้าค่ะที่แบบว่าช่วยๆกันก็คือเช่าห้องแถวอยู่ข้างๆกับเซเว่นนะคะอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตก็แบบลำบากเหมือนกันถ้าไม่ได้แม่ที่แบบว่ามีฐาน ลูกค้าอยู่เพราะว่าแอลไม่ได้อยู่บ้านมาแบบน่าจะประมาณแบบ10 กว่าปีแบบ12-13 ปีอะค่ะที่ออกจากบ้านไปก็ไม่รู้จักคนในชุมชนแต่ว่าต้องอาศัยแม่ที่แบบว่ารู้จักคนในชุมชนแล้วก็ดึงลูกค้ามาแต่เราก็โชคดีอยู่อย่างก็คือเราเป็น สถาน เป็นคลินิกเดียวอะค่ะที่มีแพทย์ประกอบการอยู่24ชั่วเปิดตลอดทุกวันแล้วก็คือมีแพทย์อยู่ด้วยตลอดอะค่ะแล้วก็มาทำก็ล้มลุกคลุกคลานเจอปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะก็เช่าเขาอยู่ประมาณเกือบ3 ปีอะค่ะ3 ปีแล้วก็โดนโกงสารพัดเพราะว่าแอลก็ตอนนั้นก็คือยังทำงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพแฟนก็ไม่รู้ nature ของคนแบบคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็แบบให้เครดิตไปเขาไม่เอาเงินมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมแล้วก็แบบเหมือนแบบมารวมบัญชีแล้วก็คือสูญเงินไปเกือบล้านนะคะ ในเวลา3 ปีอะค่ะก็คือกำไรอะมันก็ออกไปตรงส่วนนั้นหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็แบบ ก็ถือว่าแบบไม่เป็นไรก็ได้เรียนรู้ชีวิตอีกแบบหนึ่งแต่ก็ถามว่ามีท้อไหมก็มีท้อทุกคนนะคะแบบว่าเหมือนแบบเราทำงานเหนื่อยมาแต่ทำไมแบบทุกคนแบบ พอได้แบบสุขภาพที่ดีกลับคืนไปแล้วทำไมเขาไม่คิดถึงเราในมุมมองของที่เราเป็นคนดูแลรักษาเขาอะค่ะหลังจากนั้นพอได้แบบ นี้เสร็จแล้วก็คือเริ่มแบบที่จอดรถเริ่มแบบมีปัญหากับเพื่อนแบบห้องข้างๆห้องเช่าข้างก็เลยตัดสินใจแม่บุญธรรมอะค่ะก็ให้ที่ อยู่ที่หนึ่งแต่ว่ามันก็ค่อนข้างไกลก็คืออยู่กลางแบบป่าเขาแล้วก็ไปบุกเบิกตรงนั้นนะคะไปอยู่ตรงนั้นก็สร้างมาตอนนี้เข้าปีที่4จะเข้าปีที่5แล้วอะค่ะก็เป็นตึกของตัวเองแต่ก็คือแบบมีแบบก็คือต้องเข้าธนาคารแล้วก็คือก็ต้องมีเรื่องผ่อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทุกช่วงที่เข้ามาอะค่ะก็จะมีปัญหาเข้ามาตลอดแบบว่าไม่ว่าเรื่องปัญหาสุขภาพเรื่องโกงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทุกอย่างที่แบบเข้ามาบางที มันท้อมากมีแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะที่ต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ตอนนั้นคือคุณพ่อยังอยู่คุณพ่อยังไม่เสียอะค่ะแล้วก็พ่อก็บอกว่าแบบคนเราให้อยู่ในจุดที่แบบว่า ต่ำที่สุดของชีวิตอะค่ะก็คืออยู่แบบ ลองดูแบบอยู่แบบไม่มีอะไรเลยอะเราอยู่ได้ไหมก็คือแบบเราใช้เวลาที่แบบว่าจะทำใจแล้วก็คือจะทำงานกลับมาเป็นปกติได้แบบเกือบเดือนนะคะที่แบบว่าแบบเหมือนกับโทษตัวเองว่าแบบเอ้ยฉันทำแบบบกพร่องทำให้ชีวิตครอบครัวทำให้ชีวิตของคนรอบข้างเนี่ยคือแบบมันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ คุณพ่อก็แบบให้กำลังใจบอกว่าไม่เป็นไรคนเรามันกว่าจะประสบความสำเร็จได้มันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นมาก็ผ่านมาอีกปีนึงแล้วก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วก็พอเราเริ่มทำโครงการที่อยากทำโครงการอยู่ก็คือโครงการทำดีเพื่อพ่ออะค่ะก็คือตอนแรก พ่อเป็นคน ก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาก็คือไปช่วยชาวเขาอะค่ะที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านที่เราเปิดคลินิกอยู่ประมาณ15กิโลแต่ว่าเดินทางไปค่อนข้างลำบากหน้าฝนเขาก็จะลงมาใช้บริการเนี่ยค่ะยากแล้วก็เขาก็แบบเหมือนขาดแคลนถ้าหน้าฝนนี่คือทางมันเละมากไม่สามารถที่จะลงมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทุกวันพ่อเราก็จะเข้าไปทำโครงการก็คือฉีดยารักษาฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ยาฟรีหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำโครงการแล้วก็หลังๆปี2ก็จะเริ่มมีคนเข้ามาสนับสนุนอย่างกับบริษัทยาหรือว่า บุคคลที่เขาเห็นความสำคัญของสุขภาพตรงนี้ค่ะก็คือช่วยๆกันบริจาคมาค่ะทำปี3นี่ก็คือจะใหญ่ขึ้นมาอีกเพราะว่ามีคนเข้ามาแบบร่วมสมทบทุนนะคะเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำเหมือนแบบให้ เครื่องวัดความดันเครื่อง วัดอุณหภูมิอะค่ะแก่วัดที่วัดทุกวัดนะคะที่อยู่ในเขตของพื้นที่ของอำเภอแม่ทาค่ะเพราะว่า แฟนเนี่ยจะทำในเรื่องของแม่ทาโมเดลอะค่ะเป็นแบบโมเดลสุขภาพนำร่องของแม่ทาคือจะเป็นชุมชนที่พึ่งตนเองอะค่ะโดยที่แบบว่าทุกคนจะเจอปัญหาว่าไปใช้30บาทแล้วได้ยาที่ไม่ได้คุณภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าดูแลตัวเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือจะใช้แบบใช้โมเดลนี้เป็นโมเดลแบบโมเดลสุขภาพเป็นตัวนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นมาแอ๋วก็มีประสบคือช่วงโควิดมาละแอ๋วกับแฟนในปี 63อะค่ะทั้งปีที่หลังจากส่งลูกค้าเกาหลีชุดสุดท้ายกลับประมาณเดือนมีนากลับเกาหลีอะค่ะ เมษาแอ๋วเริ่มไม่สบายก็คือ2คนก็คือติดทั้งชิคุนคุนย่า ไทฟอยด์แล้วก็ไข้เลือดออกอะค่ะก็ทั้ง2คนสลับกันเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เกือบทั้งปีอะค่ะ ที่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่กับโรงพยาบาลสิริเวชอะค่ะสลับไปสลับมาแล้วก็แอ๋วก็ที่แบบหนักๆก็คือแบบ เข้า รถชน เสาไฟฟ้าค่ะแต่ตอนนั้นก็คือรถพังหมดเลยก็คือแบบ กระดูกต้นคอหัก3ซี่กระดูกซี่โครงหัก3ซี่ช่วงนั้นก็คือท้อมากเพราะว่าจากคนที่เคยทำงานได้ก็คือทำงานไม่ได้ก็เหมือนคนเสมือนซึ่งไร้ความสามารถก็คือนอนคืออาบน้ำเองไม่ได้ก็คือต้องแฟนต้องอาบน้ำสระผมอะไรให้ทุกวันคือเกือบ3เดือนแล้วแอ๋วก็ต้องไปทำ CT ทำว่ากระดูกมันแบบ เคลื่อนไหมแล้วก็ทำกายภาพด้วยอะไรเงี้ยค่ะอยู่ประมาณแบบอีก 5 เดือนนะคะอันนี้วันที่4 กุมภาเนี่ยค่ะก็จะครบ6 เดือนที่จะต้องไปทำ CT ซ้ำอะค่ะก็ยังเดินทางไม่ได้ก็คือขับรถช่วงนี้จริงๆแล้วอาจารย์ยังไม่อนุญาตให้ขับ ยังไม่ถึง6 เดือนแต่ก็เริ่มขับเริ่มใช้ชีวิตก็คือเริ่มลงมาทำงานได้บ้างแล้วแล้วก็ กระดูกสันหลังแล้วก็เส้นประสาทที่มีปัญหาก็เริ่ม recovery ดีขึ้นแต่ว่าต้องใช้สเตียรอยด์อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องแลกกับการที่ไม่ต้องผ่าตัดแต่ว่าก็ตอบสนองต่อยาดีแต่ว่า มันก็มีผลเสียคือแบบบางทีก็คือแบบดูแบบเหมือนตัวบวมๆบางทีก็นั่งทำงานไปมันจะมีปวดนั่งทำงานได้แค่ชั่วโมงเดียวอีก15นาทีก็คือต้องนอนพักก่อนแล้วก็ถ้าเริ่มโอเคแล้วก็ถึงจะแบบกลับขึ้นมาทำงานได้อะค่ะช่วงโควิดคือเราก็ต้องกลับมาแบบช่วยแบบครอบครัวเพราะว่าทุกธุรกิจของครอบครัวก็คือแบบได้รับผลกระทบหมดค่ะน้องทำ Academy กับเกาหลี แล้วก็ต้องดึงทีมแบบจากต่างชาติเข้ามาแบบช่วย ทางสนามกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือหยุดชะงักทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคือโควิดมันก็คือมีแบบมีพรก.มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างแม่ทำประมูลงานที่ สวัสดิการของในสนามก็หยุดชะงักเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องลดพนักงานลงอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็คือขาดรายได้ในส่วนนั้นนะคะแล้วก็ในส่วนของคลินิกที่เราจะเปิดของเกาหลีก็หยุดชะงักลงอุปกรณ์ลงยาลงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็คือแบบก็หยุดรอทุกอย่างอะค่ะแอ๋วอยากให้กำลังใจสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาแล้วก็แบบ ค่ะตอนที่ ประสบปัญหาเยอะสุดก็คือตอนที่โดนโกงแล้วก็ตอนที่ โดนโกงตอนนั้นแอ๋วทำนายหน้า property อะค่ะกับเพื่อนก็โดนโกงอยู่จริงๆแล้วโดนโกงตั้งแต่ค่าคอมมิชชั่นมาตั้งแต่แรกเลยจริงๆแล้วน่าจะได้แบบคนละล้านแต่ก็เฉลี่ยออกมาแล้วเหลือคนละประมาณ5-6 แสนแอ๋วก็ไปเหมือนกับจะขายต่อยอดธุรกิจอะค่ะก็ไปลงทุนในเกี่ยวกับ แมสทางด้านเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ก็จ่ายเงินเขาไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ส่งของให้แต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีอยู่อะค่ะแต่ แล้ว หลังจากนั้นมาก็ รถชนก็คือแบบก็ต้องใช้เงินอีกแต่ดีที่เอามีประกันชีวิตอยู่ก็ยังมีค่าชดเชยอะไรบ้างแต่ก็คือแบบถือว่ามันก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่ผ่านมาช่วงนั้น ก็ถือว่าแบบ ก็มีแบบกำลังใจก็คือจากคนรอบข้างจากครอบครัวค่ะที่แบบว่าให้ผ่านไปให้ได้ก็บอกว่าคือครั้งแรกเราเคยผ่านปัญหามาได้แล้วก็ให้คิดถึงตอนที่แบบพ่อเคยสอนไว้ว่าคือนะเราก็ลงไปอยู่ในจุดที่แบบว่าแบบไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังผ่านมาได้อีกรอบหนึ่งเงี้ยค่ะเราก็ต้องผ่านมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงโควิดทุกธุรกิจอะค่ะเจอปัญหาหมดมีแต่คนบอกว่าธุรกิจสุขภาพไม่น่าจะเจอปัญหาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือแบบ คือมันเป็นผลกระทบอะแนววงกว้างอะค่ะทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดคนที่มาคลินิกตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือเครียดนอนไม่หลับไม่มีเงินส่งลูกเรียนหรืออะไรหลายๆอย่างอะค่ะก็กลายเป็นแบบว่าเหมือน ทุกคนนะคะมีปัญหาเหมือนกันหมดทุกคนนะคะอยากจะให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆที่ทำธุรกิจหรือว่าแบบที่ทำงานประจำก็เหมือนกันที่ว่าโดนลดแบบโดนลดจำนวนวันลงค่าใช้จ่ายแบบมันเท่าเดิมแต่ว่ารายได้มันลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้กำลังใจว่าให้ทุกคนสู้สู้ต่อไปอะค่ะหวังว่าโควิดหมด ทุกอย่างก็คือจะกลับมาแบบค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
แม่แอ๋วคะแนะนำหน่อยค่ะ ตรงนี้ที่เป็น
ค่ะ อันนี้เป็นสนามกอล์ฟอะค่ะของอาทิตยาเชียงใหม่อะค่ะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของ ของลำพูนนะคะ แต่ว่าเรามีทั้งอาทิตยาเชียงใหม่แล้วก็อาทิตยาลำพูนที่เป็นในส่วนของโรงแรมอะค่ะ แล้วก็รีสอร์ทอะค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นจุด point view ที่นักกอล์ฟจะมาจบ จุดกันตรงนี้ แล้วก็จะมาพักดื่มน้ำอะไรตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ตรงจุดนี้แล้วก็ตามลงมาตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
สวยมากเลยเนาะน้องแอ๋วคะที่นี่กี่ไร่นะคะ
ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดอะค่ะประมาณ800ไร่อะค่ะอยู่ในหุบเขาอะค่ะถ้ามองจากข้างนอกมาก็จะไม่เห็นนะคะว่าแบบมีสนามกอล์ฟกับมีโรงแรมรีสอร์ทอยู่ข้างในนี้ค่ะ
โอ้กว้างมากอืม
ค่ะแล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีแบบ จะพยายามทำทุกอย่างให้เป็น green หมดทั้งหน้าแล้งหน้าฝนหน้าร้อนก็คือแบบทุกอย่างต้อง green จะมีแบบ ที่พี่ๆคนสวนเป็นคนที่จะดูแลแต่ละหลุมแต่ละหลุมอะค่ะทั้งหมดของเราจะมีทั้งหมด27หลุมอะค่ะที่จะ สามารถ เล่นได้อะค่ะ แล้วก็ โดยทั่วๆไปแล้วบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยค่ะก็จะมีหมอกลงก็จะบรรยากาศจะสวยลูกค้าก็จะชอบ มาเล่นที่นี่บางคนก็คือลูกค้าข้างนอกก็จะมีมาพักบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของหน้า high season จริงๆแล้ว ลูกค้า100%จะเป็นคนเกาหลีทั้งหมดนะคะลูกค้าไทยก็จะมาตีช่วงบ่ายบ้างบ้างอะค่ะที่ว่างๆอะค่ะแต่ว่าส่วนมากแล้ว เรียกได้ว่าก็คือคล้ายกับเป็นเมืองเกาหลีอะค่ะ100%นะคะ ค่ะแล้วคือ มันจะไม่เหมือนกันนะคะบางหลุมก็คือจะตีง่ายพัตต์ง่ายหน่อยบางหลุมก็จะพัตต์ยากหน่อยอะค่ะแต่ละหลุมอะค่ะทั้งหมดแต่ว่ามี plan ที่จะขยายออกไปเป็นอีก9หลุมเป็น30 36หลุมอะค่ะจริงๆแล้วอาทิตยาตอนนี้ยังถือว่าเป็น เบอร์2ของภาคเหนือที่เป็นรองอัลไพน์อยู่แต่ว่าเราต้องการที่จะ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ พอดีช่วงเศรษฐกิจโควิดอะไรมาการปรับปรุงสนามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เงินทุนหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็คงยังต้องรอก่อนนะคะ แล้ว
น้องแอ๋วทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะที่เนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วแอลเป็น เปิดคลินิกอยู่ที่นี่อะค่ะอยู่ พอดี boss อะค่ะยกคอนโดให้หนึ่งห้องอะค่ะเปิดคลินิกแต่ว่าก็เจอโควิดเหมือนกันก็คือซื้ออุปกรณ์เตรียมที่จะเปิดแล้วแต่ว่าโควิดมาแต่ว่าปกติแล้วตั้งแต่อาทิตยามาอยู่ที่นี่3 ปีแอลกับสามีอะค่ะที่เป็นหมอค่ะก็ดูแลเรื่องสุขภาพของพนักงานแล้วก็ของลูกค้าแล้วก็ของ staff ทั้งหมดอะค่ะแล้วก็ในส่วนพอช่วงโควิดมาก็ช่วยงาน CEO บ้างหรือบางทีก็ออกไปหาลูกค้าข้างนอกที่เป็นกลุ่มคนไทยเพราะว่าเรามี plan ที่จะจัด สัมมนา แล้วก็คือจะสร้างห้องสัมมนาโดยเฉพาะรับหน่วยงานราชการ หรือว่าจัดเป็นพวก wedding party หรือว่าแบบเป็นprivate party ต่างๆอะค่ะที่เรากำลัง plan ที่จะทำกันอยู่อะค่ะ ค่ะ จะเป็นคอนโดแล้วก็โรงแรมอะค่ะ คอนโดจะมีสองแท่งก็จะมีของกลุ่มของ คนเกาหลีอะค่ะที่มาซื้อคอนโดอยู่ แล้วก็ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านนะคะห้องหนึ่งอะค่ะ รวม member ที่เขาสามารถตีกอล์ฟทานอาหาร แต่ว่าไม่รวมค่า fee แล้วก็กินฟรีอะค่ะที่ต้องจ่ายเองแล้วก็ค่าทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ในส่วนของ คอนโดนี้ขายไปหมดแล้วอะค่ะ แล้วก็ plan ของสนามก็น่าจะสร้างอีกประมาณสักสองแท่งอะค่ะคอนโด แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์โควิดก่อนนะคะว่าเป็นยังไงอะค่ะ โรงแรมนี่สามารถทำจัดเลี้ยงแล้วก็ทำเป็น private party อะไร แล้วแต่ค่ะจัดประชุมสัมมนาเนี่ยได้จุได้ประมาณที่นี่น่าจะได้ประมาณสัก 300 กว่าคนได้ค่ะ ตรงนี้ถ้าแบบเต็มแบบ full option นะคะ แล้วก็อันนี้เราก็จะมีสระน้ำมีออนเซ็นจากุซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยแต่ตอนนี้แบบเรา เอาน้ำออกหมดก่อน เพราะว่ายังไม่มีลูกค้าค่ะ
เห็นพี่ๆเขาอยากมาจัดงาน reunion ที่นี่ดีไหมคะน้องแอ๋ว
ได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามาจากศิริราชจากสมาชิกลานพิกุลนะคะก็เดี๋ยวจะขอราคาพิเศษจากทางบอสแล้วก็ทาง
<laughs>
CEO ให้อะค่ะ หรือว่าทางหน่วยงานราชการพวกพี่ๆสนใจที่จะแบบจองห้องพักอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ จองผ่านเพจลานพิกุลเข้ามาได้เลยอะค่ะ ก็มีส่วนลดพิเศษให้อะค่ะ
ว้าว ต้องมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้บรรยากาศยามเช้าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ขายดีอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าบรรยากาศของเขาจะดีมากก็คือจะเห็นหลุมน้ำแล้วก็เห็นตอนหมอกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศตรงนี้ก็จะสวย ลูกค้าจะชอบพักที่โรงแรมแล้วก็จะพยายามอยู่ห้องที่หันหน้ามาฟากนี้ค่ะ อาหารของโรงแรมอะค่ะที่มีบุฟเฟ่ต์อยู่อะค่ะ แล้วก็ ตรงส่วนตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้จะมี shop ขายแบบสินค้าที่เป็นของไทยค่ะ ทั้งหมดเป็นพวกผลไม้เมี่ยงน้ำผึ้งหรืออะไรหลายๆอย่างอะค่ะจะอยู่ตรงนี้หมดเลยอะค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ปิดไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่มีลูกค้าแต่ถ้า มีลูกค้าที่เกินแบบมาพักเกิน 50 ห้องขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ขอเปิดก็มีขอเปิดใช้ได้เป็นบางครั้งนะคะ ช่วงก่อนก็มีงานแต่งของลูกผู้อดีตผู้ว่าราชการค่ะ ก็มาขอเปิด
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need.